สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและ FC ทุกท่านนะคะ วันนี้พี่ช้างก็จะเอาเด่นบนมาฝากท่านผู้ชมอีกนะคะ สูตรใหม่ทั้งนั้นนะคะท่านผู้ชมนะ ขออ่านคำเตือนสักนิดค่ะโปรดใช้วิจารณญาณเป็นการรับชมคลิปวิดีโอนี้นะคะไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณนะคะ นี่จะเป็นหน้าคอหนึ่งนะคะท่านผู้ชม เรามาคำนวณต่อกันเลยค่ะ6บวกกัน2ครั้งนะคะ8บวก3ครั้งค่ะ2บวก3ครั้งเอ้ย2บวก2ครั้งนะคะ มันสวยนิดนึงเนาะ นี่ก็ลงท้ายเลข4นะนี่เป็น2นะคะนี่เป็น2นะคะก็เป็น8นะคะท่านผู้ชม เป็นเลข8ค่ะ8แล้วก็3นะคะ ตัวที่เข้านะคะ หลักร้อยบนค่ะ ติ๊กตรงไหนติ๊กตรงนี้นะ มาดูงวดที่2กันค่ะ งวดที่2ก็นี่เป็น3นะคะนี่เป็น8นะคะนี่เป็น0นะคะก็เป็น11นะคะก็เป็น1เนาะ1แล้วก็เป็น6ค่ะ เขาที่ หลักร้อยบนเหมือนกันนะคะ ก็เป็นงวดที่2ค่ะ มาดูงวดต่อไปนะคะ ไวอยู่นะคะคลิปไม่ได้ยาวนะคะท่านผู้ชมไวอยู่ไวอยู่นะ บวกกัน3ครั้งนะคะ นี่ก็เป็น6ค่ะ นี่เป็น8นะคะ เป็น4ค่ะ ใช่ไหมนะ ใช่แล้วค่ะท่านผู้ชม ใช่แล้วใช่แล้วนะ เอาแทนที่จะเขียน8ก่อนทำไมไม่เขียน3ก่อนเนาะ เป็นประมาณนี้นะคะ ก็เข้าที่หลัก10บนค่ะ คิดเลขเยอะไปหน่อยก็มึนๆงงๆค่ะท่านผู้ชม จนปวดสมองไปหมดเลย เวลาเราหาเลขเยอะเกินไปหรือคิดเกินไป คิดมากเกินไปนะคะ ลองมาดูอีกนะคะ2บวก2นะคะ ก็บวกกัน3ครั้งนะคะ นี่ก็บวกกัน2ครั้งค่ะ ก็เป็น4ค่ะ นี่ก็เป็น8นะคะ นี่ก็เป็น2นะคะ ก็เป็นเลข4นะคะ4แล้วก็9นะคะ เข้าที่หลักร้อยบนค่ะ เป็นคนที่เขียนหนังสือไม่สวยเลย นะ มาดูงวดที่5กันนะคะท่านผู้ชม งวดที่5นะคะ2บวก2ก็เป็น4นะคะ6บวกกัน3ครั้งก็เป็น28นะคะ นี่6 8บวกกัน2ครั้งก็เป็น16นะคะ นี่เป็น4นะคะ นี่เป็น8นะคะ นี่ก็เป็น6นะคะ พอลงท้ายเลข8เนาะ8แล้วก็3ค่ะ เข้าที่หลัก10บนนะคะ เข้าหลัก10บน มาดูงวดที่จะงวดที่เพิ่งออกกันค่ะท่านผู้ชม งวดที่เพิ่งออกกันนะคะ8บวก8ไม่ใช่4บวก4ก็เป็น8นะคะ นี่9 3บวกกัน3ครั้งก็เป็น9นะคะ1บวกกัน2ครั้งก็เป็น2ค่ะ8นี่ก็เป็น9เป็น2นะคะ แล้วก็ลงท้ายเลข9เนาะ อันนี้ลงท้ายเลข9นะคะ9แล้วก็4ค่ะ ลองดู เขามาแบบไหน เขามาแบบไหน มาที่ตรงนี้นะคะ เราดูสักนิดหนึ่งเขามายังไงนะคะ ร้อยร้อยนะคะ10แล้วก็ร้อยแล้วก็10แล้วก็ร้อยส่วนมากมาร้อยมากกว่านะท่านผู้ชม มาร้อยมากกว่านะ แต่หลัก10มาอยู่2ครั้งเองนะคะ เรามาดูงวดที่จะออกกันนะคะ วันที่16กันยา2566นะคะ ลองดูว่ามาลุ้นกัน เขาจะออกตัวไหนบ้างนะคะ อันนี้ก็เป็น0นะคะอันนี้ก็เป็น6นะคะอันนี้ก็เป็น2นะคะเอาเลข8ท่านผู้ชม เลข8เอา โอ้เขียน3อีกละท่านผู้ชมเอ้ยน่าจะมา3แล้วเนี่ยฮะ เอาไม่เป็นไรเนาะ3ก็3ก็เอา8วางฝั่งนี้ก็แล้วกันนะคะ3นี่จะมาล่างหรือเปล่าคะท่านผู้ชม พี่ช้างคิดว่านะ3 3ก็2เนี่ยค่ะรู้สึกว่ามันชนกันมากเกินไป กับ4 4 5 5 3 3เอาง่ายๆก็คือมันมี2ชนกัน3ชนกัน4ชนกัน5ชนกันเท่านั้นเอง แต่6ก็น่าจะมีแค่นั้นแหละท่านผู้ชมเอาแค่นั้นเรามาจับก็น่าจะโอเคแล้วนะแต่พี่ช้างก็เอามาลำเลียงไว้ทั้งหมดแล้วว่ามันมีกี่สูตรกี่สูตรนะคะเอามาวางไว้ทั้งหมดแล้วนะคะก็เดี๋ยวอันลงคลิป เสร็จทั้งหมดแล้วก็เดี๋ยวจะมาลงให้นะคะเรามาต่ออันนี้สักนิดหนึ่งค่ะท่านผู้ชม เรามาต่อนี้สักนิดหนึ่ง ที่จะเป็นอะไรเนี่ย เป็น หลักแสนหลักหมื่น อยู่นะคะหลักแสนหลักหมื่น ก็จะเป็นเลข เลข9เลข9แล้วก็เลข1นะคะ เลข9เลข1แล้วก็7แล้วก็8ค่ะ หลักสิบหลักหน่วยค่ะท่านผู้ชมหลักสิบหลักหน่วย9นะคะ ก็บวก8ก็ยังได้ตัวเก่าตัวเดิมเลยท่านผู้ชมโอ้นี่ยังไม่ได้เขียน นี่ตัวอะไร อ๋อนี่ตัวอะไรวะขอโทษขอโทษขอไป <laughs> งงไปหมดละ อันนี้เข้าที่หลักสิบนะคะ เดี๋ยวท่านผู้ชมจะไปจำแต่สีนี่เดี๋ยวจะคิดว่าโอ๊ยดูไปแล้วไม่ใช่ดูให้สักนิดหนึ่งนะคะดูให้สักนิดหนึ่งนี่ก็จะเป็นเลข7อีกแล้วนะคะเลข7มันชนกันหลายตัวอยู่นะท่านผู้ชมแต่ไม่แน่ใจอะเลข7มันก็ไปชนกับเลขดับด้วยนะ ดับบนด้วยนะ ไม่รู้ว่าเขาจะมาหรือเปล่านะท่านผู้ชมเขาชนกันหลายสูตรแล้วนะ เอาเรามาดูฝั่งนี้กันค่ะ ฝั่งนี้ก็จะเป็น อะไรนะ4 7 8โอเค ก็บวก1นะคะ อย่างนี้เนาะ15 16นะคะเอา6มาวางก่อนนะคะ 6นะ แล้วก็5ลดแต้มนะคะ แล้วก็เป็น4นะคะแล้วก็ ลด2แต้มนะคะก็เป็น2อ้าวไม่ชนกันเลยท่านผู้ชมงวดนี้ แต่ยังมีอีก2สูตรอยู่นะท่านผู้ชมอย่าเพิ่ง น้อยใจไปนะคะยังมีอีก2สูตรที่ชนกัน งวดที่แล้วอ่ะ3 4 5สูตรเนี่ยเขาไปชนกันที่เลข7เยอะกว่าไง เขาถึงมาแต่ว่าเขาไม่มาหลักร้อยบน แต่เขาดันไปหลักสิบบนเลยแต่ก็ไม่เป็นไรก็ขอให้มันชนเยอะๆจะมาหลักใดก็ได้เนาะขอให้เขามาขอให้เขามานะ เนาะงวดนี้เขาไม่ชนกับตัวนี้นะคะ ทุกครั้งเขาชนนะนี่เขาชนเห็นไหมคะงวดนี้ไม่รู้ว่าสูตรไหนมันจะหลุดนะท่านผู้ชมต้องระวังเดี๋ยวพี่ช้างค่อยเอามารวบรวม ชนกันทั้งหมดแล้วก็หลักร้อยบนมีกี่ตัวกี่ตัวนะคะท่านผู้ชมนะก็ขอให้ท่านจงโชคดีเฮงๆร่ำรวยร่ำรวยกันทุกทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ